โอเคสำหรับคนที่ดูคลิปถ้าเรียนไม่ทันนะครับข้ามไปเลยแต่เกิดมีเวลาก็ควรจะดูเพราะว่าโจทย์แต่ละข้อสวยงามดี เราจะทำกันใน ชุดนี้นะครับก็คือการคำนวณภาพจากเลนส์2ตัวเน้นว่าเป็นเลนส์2ตัวนะ คราวนี้เนี่ยข้อแรกถามง่ายๆเลย เนี่ยต้องตอบได้ว่าอุปกรณ์หมายเลข1เนี่ยรวมหรือกระจายแสง รวมแสงเลนส์นูน รวมหรือกระจาย กระจายดูออกใช่ไหมบานออกเงี้ยนะแปลว่านี่คือเลนส์เว้า ตอบข้อ2จบ คราวนี้เป็นการคำนวณละ เลนส์นูน2อันความยาวโฟกัส4กับ6น้องต้องตั้งชื่อว่าเป็น F1 F2 วางห่างกัน20เซน นะครับ พี่จะวาดรูปให้ดู เลนส์นูน2อัน วางห่างกัน20เซน เราก็วางระยะนี้ไป20เซน โอเค พี่ให้ตรงนี้เป็นหมายเลข1นะฮะ มีวัตถุอยู่ห่างจากเลนส์อันแรกซึ่งไม่ได้อยู่ระหว่าง โอเคพี่ให้ตัวนี้เป็นเลนส์อันที่1ตัวนี้เลนส์อันที่2โอเคโฟกัสตัวนี้ f1 เท่ากับ4โฟกัสตัวนี้ f2 เท่ากับ16วางวัตถุที่ระยะ6เซน ห่างจากเลนส์อันแรก นั้น6เซนก็ วัดออกมาประมาณนี้สมมุตินะครับ6เซน ตัวนี้คือวัตถุเราตั้งชื่อเป็นวัตถุหมายเลข1สำหรับเลนส์หมายเลข1เพื่อจะหาภาพหมายเลข1นั้นการคำนวณจะมี2ขั้นตอนน้องต้องคำนวณหาภาพ1ก่อน1ส่วนโฟกัส4เท่ากับ1ส่วน s ก็คือ6บวกกับ1ส่วน s dash 1ย้ายข้างไปทำส่วนให้กลายเป็น12 3คูณ2คูณ เท่ากับ1ส่วน s dash 1แปลว่าตัว s dash 1ได้ละ เท่ากับ12 12ตัวนี้น้องตีความให้ได้ก่อนว่านี่คือภาพจริง ภาพจริงอยู่หลังอะไร หลังเลนส์ แปลว่าได้ภาพจริงอยู่หลังเลนส์ห่างออกไปเท่ากับ12เซน นั้นน้องต้องวัดออกไปด้านหลังเลนส์หลังคือด้านนี้12เซน แถวนี้นะ นี่คือ12เซน นี่น้องกำลังได้ตำแหน่งภาพหนึ่ง แต่หลักการก็คือภาพหนึ่งจะกลายเป็นวัตถุอะไรวัตถุ2โดย concept ภาพหนึ่งกลายเป็นวัตถุ2จึงต้องหาระยะ S2 มา ตัวนี้ได้8ใช่ไหมเพราะนี่20 12ลบกันเหลือ8โอเค เหลือ8เนาะตัวนี้ก็จะกลายเป็น ตอนนี้เห็นแล้วว่า S2 นะครับเท่ากับ8ไม่ใช่ลบนะใช่ไหมทำไมไม่เป็นลบ ไม่ใช่ภาพจริงไม่ใช่ตอบผิด ต้องตอบผิดว่าวัตถุนี้อยู่หน้าเลนส์ โอเคเรื่องของวัตถุจะเป็นบวกเป็นลบอยู่ที่หน้าหรือหลังเลนส์ ไม่เกี่ยวกับภาพจริงภาพเสมือน โอเคนะ ดังนั้นตัว S2 จึงเท่ากับบวก8เพราะว่าอยู่ด้านหน้า หน้าเลนส์หมายเลข2โอเค เราก็มาคำนวณกันต่อนะครับเราจะมาหาภาพหมายเลข2กัน1ส่วนโฟกัสก็คือ1ส่วน16เท่ากับ1ส่วน s ก็คือ8บวกกับ1ส่วน s แดดหมายเลข2เราย้ายไปทำส่วนให้กลายเป็น16 1ลบ2ดังนั้นน้องได้ละ s แดด2เท่ากับลบอะไร ลบ16ต้องมาตีความลบตัวนี้ก่อน ลบตัวนี้คือภาพอะไร ภาพเสมือน ภาพเสมือนต้องอยู่หน้าเลนส์นูน หน้าเลนส์ ดังนั้นมันอยู่หน้าเลนส์ออกไป16เซน ก็มาวัดกัน หน้าเลนส์16เซน ตัวนี้คือเลนส์ วัดไปข้างหน้า16เซน อยู่แถวนี้สมมุติ นี่คือ16เซน แปลว่าตำแหน่งตรงนี้เราเรียกว่าเป็นภาพหมายเลข2โอเค เขาถามว่าจะได้ภาพอะไร การได้ภาพอะไรดูตรงนี้เลย ภาพเสมือนฮะได้ภาพเสมือนเลย ดูตรงนี้เลยไม่ต้องคิดมากดูเครื่องหมายตรงนี้เลยการคำนวณที่พิจารณาเครื่องหมายอย่างตรงไปตรงมาผลลัพธ์ของเครื่องหมายย่อมตอบผลลัพธ์ของภาพได้เลย โอเคได้ภาพเสมือน และได้ภาพเสมือน ที่ระยะห่างจากเลนส์ที่2กี่เซนนะ16เซนตอบข้อ1เสร็จแล้ว แล้วเกิดข้อนี้พี่ถามว่าภาพสุดท้ายกับวัตถุห่างกันกี่เซน ภาพสุดท้ายกับวัตถุห่างกันกี่เซน เท่าไหร่ วัตถุ1กับภาพสุดท้าย10สิใครตอบ18เมื่อกี้ไม่ใช่ต้อง10เพราะตรงนี้มัน6ตรงนี้เหลืออีก4ได้เป็น10โอเคนะดีนะเขาไม่ถามนะฮะ อันนี้พี่ถามเล่นๆ แล้วถ้าเกิดภาพที่2เกิดขึ้นที่เดียวกับวัตถุแรกอ่ะเขาเรียกว่าปรากฏการณ์นั้นคือไม่มีอะไร ไม่มีพาราแลกโอเค ต่อไปดูนี้บ้างนะครับ อันนี้ ก็ง่ายๆไม่มีอะไรเลย เลนส์นูนโฟกัส5พี่เขียนเป็นหมายเลข1นะโฟกัส5เลนส์เว้าโฟกัส10โฟกัส2พี่ให้เป็นลบ10ทำไมต้องลบ มันเลนส์เว้าถูกต้อง ข้อมูลตามรูปเลย ให้หา โอเคพี่เริ่มเลยกัน ตำแหน่งตรงนี้พี่ให้เป็นวัตถุหมายเลข1แปลว่าพี่ต้องคำนวณภาพ1ก่อน1ส่วนโฟกัส1ส่วน5เท่ากับ1ส่วน s ก็คือ10บวกกับ1ส่วน s dash 1ย้ายข้างไปทำส่วน10 2ลบ1โอเคเนาะได้ s dash 1เท่ากับ10 10แปลความหมายได้ ภาพจริง อยู่หลังเลน แล้วก็ได้ภาพจริงหลังเลนห่างออกไป10เซน ดังนั้นมันก็ต้องวัดออกมาจากเลนตัวนี้10เซน ตัวนี้จะกลายเป็นภาพจากเลนตัวที่1แต่ภาพจากเลนที่1จะกลายเป็นอะไร เป็นวัตถุ2จึงต้องวัดย้อนกลับไป ที่เลนตัวที่2เพื่อจะได้เป็น S ของหมายเลข2ถูกไหม ซึ่งระยะตรงนี้เนี่ยมันเท่ากับกี่เซน5เซนใช่ปะ5เซนแต่ S 2ต้องติดลบละ ทำไมติดลบ ใช่วัตถุหลังเลน แล้วก็ไปคำนวณต่อนะครับ ไปคำนวณหาภาพ2กัน1ส่วนโฟกัส1ส่วนลบ10ก็เป็นลบ1ส่วน10เท่ากับ1ส่วนลบอีกก็เป็นลบ1ส่วน5บวกกับ1ส่วน s dash 2ย้ายข้างไปเป็นบวกทำส่วนเป็น10ลบ1บวก2เท่ากับ1ส่วน s dash 2 s dash 2เท่ากับ10เนาะ10ได้มาเป็น10คือภาพจริงภาพจริงต้องอยู่ด้านหลังเลน โอเค ใช่ไหม ภาพจริงหลังเลน พี่จะวาดภาพดูใหม่ทีหนึ่งตัวนี้คือเลนนูน ตัวนี้คือเลนเว้า แล้วออกมา10เซนหลังเลนต้องวัดอย่างนี้นะ10เซน แปลว่าตรงนี้คือตำแหน่งของภาพหมายเลข2โอเค อ่ะตอบเลยภาพอะไรครับ ภาพจริงภาพจริง อยู่ด้านหลังเลนเว้าก็คือขวามือเลนเว้าใช่ไหม ขวามือเลนเว้าระยะกี่เซน10เซนตรงเป๊ะเลยนะ ใช่ไหมฮะเพราะว่าตรงนี้เห็นไหมอยู่หลังเลนเว้าคืออยู่ด้านขวามือเลนเว้าดังนั้นการคิดแบบพิจารณาเครื่องหมายมันไม่มีอะไรคลาดเคลื่อนน้องอย่าไปมั่วแล้วกัน โอเค อย่าไปมั่วที่น้องผิดเพราะน้องมั่ว โอเคนะ โอเคจบเรียบร้อยนี่คือการคำนวณนะครับการเกิดภาพจากเลนส์2ตัวในชุดที่1จบ